วิดีโอนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง OS ตัวหนึ่งเป็น Linux นะครับ Linux ชื่อ Ubuntu นะครับ ปกติ Linux เนี่ยจะมีหลายๆตัวมี Ubuntu SUSE Red Hat นะครับ แต่ตัวที่เราจะคุยกันวันนี้คือ Ubuntu นะครับ ทำไมถึงเราต้องใช้ Linux นะฮะพูดถึง Linux ก่อนนะครับ ผมใช้ Linux มาตั้งแต่ หนึ่ง April ศูนย์เก้า ตอนนี้ก็ เดือน July หนึ่งสิบเอ็ด ก็ สาม ปีกว่าแล้วนะครับที่ใช้ Linux มา ก็พบว่าจุดแข็งของ Linux ที่ดีก็คืออย่างที่หนึ่งคือ Linux ไม่มีไวรัส ทำไมไม่มีไวรัสดี ไม่มีไวรัสเนี่ยเครื่องเราจะไม่พัง ซอฟต์แวร์ข้อมูลเราจะไม่หาย และอีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้องเสียเงินค่าซื้อโปรแกรมไวรัสทุกๆปีนะฮะ ปกติเวลาติดตั้งโปรแกรมไวรัสไปแล้วเนี่ยมันจะกิน ซี พี ยู ของเรานะครับ อย่างน้อยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เครื่องเราช้า แล้วก็ถ้าเล่นไปนานๆเนี่ย Linux ไม่มีปัญหาเหมือน Windows คือ Windows เล่นไปนานๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องช้า อยากจะล้างเครื่องติดตั้งใหม่ เรื่อง crash เรื่อง hang เนี่ยไม่ค่อยมี และที่ดีที่สุดที่ผมชอบก็คือบูตเร็ว อยากใช้ก็เปิดเครื่อง สิบ วินาทีหรือ สิบห้า วินาทีเนี่ยได้ใช้เครื่องได้ใช้แล้ว เวลาจะเลิกเพื่อนเรียกเนี่ย shutdown ห้า วินาที shutdown เสร็จ ถ้าเป็น Windows เนี่ยจะต้องมีอัปเดต รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง จนถึงรอบที่เก้าที่สิบนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยไม่ต้องซื้อโปรแกรมติดตั้งได้ง่ายดายมันเหมือนกับ Market ของ Android ให้เราเลือกดาวน์โหลดลงมาได้เลย Install ง่าย Install ก็ง่าย Automatic Update อันนี้แน่นอนนะไม่มีลิขสิทธิ์ เวลาเราเล่นซอฟต์แวร์อะไรก็แล้วแต่นะฮะเราอยากสอนเพื่อนให้เล่นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนจะไม่มีเงินซื้อซอฟต์แวร์นะฮะ Disk Fragment พวกอะไรต่างๆไม่มีปัญหานะฮะ แต่ข้อจำกัดของมันมันก็มีบ้างนะครับ Linux ไม่เหมือน Windows ถ้าคุณใช้ Linux ใหม่ๆเนี่ยคุณจะพบข้อความน่าอึดอัดใจนิดหน่อย เพราะว่ามันไม่เหมือนกันครับ มันไม่ใช่ Windows แต่ถ้าใช้ไปนานๆก็จะเริ่มคุ้นเคยกับมัน เพราะว่ามันก็ใช้สะดวกดี นะ Linux มีโปรแกรมน้อยกว่า Windows แน่นอนโปรแกรมที่มีคุณภาพดีๆนะฮะ ก็ยังต้องพึ่ง Windows อยู่ เพราะว่า Windows ยังมีโปรแกรมดีกว่า แต่สำหรับคนที่เล่น computer สมัยนี้นะฮะ เปิดเครื่องมาก็เล่นอินเทอร์เน็ตเลย ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหลัก Linux เหมาะมากครับสำหรับคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตและไม่ได้ใช้ใช้แอปพลิเคชันอะไรเยอะแยะนะฮะ เพราะว่า ไม่มีเวลา เว็บไหนที่บอกอันตรายเข้าไปได้เลย ไม่ต้องกลัวนะฮะ Linux ไม่พัง เนี่ยคือข้อดีของ Linux อย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าเน็ตบุ๊กหลายๆตัวนะฮะ จะติดตั้ง Linux ไว้ด้วย แล้วมีระบบ Fast Boot Fast Boot เพื่อเข้าเล่นอินเทอร์เน็ต นะฮะ จะสังเกตว่าบูตเร็วมากไม่ถึง สิบ วินาทีบูตขึ้นมาแล้ว นั่นคือเรียก Fast Boot ของ Netbook ก็คือ Linux นะครับ บางคนบอกว่า Linux ถ้าเล่นต้องใช้ Command Line นะฮะ แต่ไม่ใช่แล้วฮะ Linux สมัยนี้นะฮะ มันใช้ คลิก point and click drag and drop เหมือนกับ Windows เราดูดูตัวนี้นะครับ ผมจะให้ดูสาธิตของ เห็นไหมฮะนี่คือหน้าจอ Linux นะครับ เห็นไหมฮะ Windows นิ่มๆครับ นี่คือ File Explorer นี่คือตอนเราสวิตช์แอปพลิเคชันครับ เป็น point and click แล้วก็มีเอฟเฟกต์เยอะแยะนะ ก็หาดูได้ใน YouTube มีจำนวนมากนะครับ ตอนนี้เวลาเราจะใช้ Linux เนี่ย บางคนที่เราเคยเล่น Windows ก็รู้สึกเสียดาย Windows เครื่องก็มีอยู่เครื่องเดียวทำไมจะใช้ Linux ได้ มันมีวิธีใช้ Linux ได้ สาม วิธีนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือ ดาวน์โหลด Ubuntu เนี่ยนะ ดาวน์โหลด Ubuntu มา write ลง ซี ดี เสร็จแล้วไปตั้ง BIOS ROM ให้บูตจาก ซี ดี ใส่ ซี ดี ลงไปในช่อง ซี ดี แล้วก็บูตเครื่องขึ้นมา มันก็จะได้ Linux เข้ามาเล่น แต่จะช้าหน่อยเพราะว่ามันทำงานจาก ซี ดี ไม่ไปแตะต้องฮาร์ดดิสก์คุณนะ คุณก็จะได้ลองเล่น Linux โดยไม่ไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเครื่องคุณเลยแม้แต่นิดเดียว แต่นี้ถ้าคุณมั่นใจใน Linux มากขึ้นแล้ว คุณอยากติดตั้ง คุณก็ติดตั้ง มันก็มี option ให้คุณเลือกว่าจะติดตั้ง แทนที่ Windows เลย หรือจะติดตั้งพร้อมๆกับ Windows ก็คือว่าเราติดตั้ง สอง ระบบด้วยกัน ถ้าคุณบูตเครื่อง แล้วคุณเลือกบูตเข้า Windows คุณก็ได้เล่น Windows ถ้าบูตเข้า Ubuntu คุณก็ได้เล่น Ubuntu เขาเรียกว่า Dual Boot คือบูตสองอย่าง แต่ที่ผมจะแนะนำวันนี้นะฮะ ก็คือติดตั้ง Ubuntu อยู่บน Windows เลย โดยใช้ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งช่วยนะฮะ ซอฟต์แวร์ตัวนี้ชื่อว่า VMware Player VMware Player เนี่ยคือฟรีแวร์นะของบริษัท VMware นะทำให้เราจำลองเครื่อง computer อีกเครื่องหนึ่งอยู่ใน Windows ได้ แล้วจากนั้นเครื่อง computer ที่จำลองขึ้นมาเนี่ยเราจะตั้ง Ubuntu เข้าไปนะฮะ วิธีการติดตั้ง Ubuntu ใน VMware นะเราก็ search Google ได้ติดตั้ง Ubuntu ใน VMware VMware Player นะฮะจะเห็นวิธีติดตั้งเยอะแยะเลยนะฮะ อย่างอันนี้นะฮะของ Ubuntu Club เนี่ยโดเมนตัวนี้นะ ก็สอนวิธีใช้ Linux สำเร็จรูปแบบง่ายๆ สุดๆ ด้วย VMware หรือตัวนี้ก็ดีนะครับ ตัวนี้ของ windows s z dot net เนี่ยนะฮะ นี่ฮะ ดูโดเมนฮะ อันนี้จะสอนเป็นขั้นตอนเลยนะฮะต้องติดติดตั้ง VMWare จนกระทั่งติดตั้ง Ubuntu เสร็จ ก็ค่อนข้างจะดีครับ หรือไม่ก็ถ้าคนไหนเก่งภาษาอังกฤษหน่อยนะครับ ก็เข้าไปดูวิธีติดตั้งอยู่ใน YouTube เนี่ยมีเยอะแยะเลยฮะ Install Ubuntu in VMware Player นะฮะ ตอนนี้เรามาลองดูนะฮะว่าเวลาติดตั้งแล้วมันหน้าตาจะเป็นไง คลิกที่นี่นะครับ จะเห็น VMware Player นะครับ อันนี้ผมติดตั้งแล้วจะให้ดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับ พอเปิดขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าเรานอกจากติดตั้ง OS เดียวเราสามารถติดตั้งได้มากกว่าหนึ่ง OS นะครับ ตอนนี้ตัวนี้ผมติดตั้ง Ubuntu ไว้นะฮะ ผมสั่ง Play Virtual Machine นะครับ ก็จะเริ่มจาก Boot Ubuntu ก่อนนะครับ ถ้าเป็น Boot Windows จะนานมาก แต่ Boot Ubuntu จะเร็วมากนะครับ ครับ บูตเสร็จแล้วครับ เร็วไหมฮะ ก็ต้อง log on ก่อนนะครับ นะ ใส่ password login ครับ ตอนนี้ full screen นะฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่ใน Ubuntu เรียบร้อยนะครับ ก็ผมสามารถเล่นทั้ง Ubuntu และ Windows อยู่ด้วยกันนะครับ จริงๆ Ubuntu ก็คือเป็น Windows หนึ่งของ Windows นะฮะ ถ้าอยากจะเปิดเต็มจอก็เปิดเต็มจอ เห็นไหมเป็นเมนู Drive หมดนะครับ นะฮะ มีติดตั้ง Ubuntu เสร็จนะ มันติดตั้งเกมมาให้เรียบร้อย เก็บตั้งเกม Accessory Graphic แล้วก็ติดตั้งอินเทอร์เน็ต แล้วก็เบราว์เซอร์ต่างๆ ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ Office ก็มีนะครับ มี Dictionary มี Mail Calendar มี Presentation Spreadsheet Word Processor เหมือนกับที่ Microsoft Office นะครับ ทั้งหมดนี่ฟรี ถ้าซอฟต์แวร์ยังไม่พอนะฮะ เราสามารถเลือก Ubuntu Software Center ขึ้นมานะฮะ ใน Ubuntu Software Center เนี่ย เป็นที่ที่เราสามารถจะติดตั้งโปรแกรมใหม่เข้าไปได้นะครับ มันจะบอกว่าซอฟต์แวร์ที่เราติดตั้งไปแล้วมีอะไรบ้าง อันนี้คือซอฟต์แวร์ที่ผมติดตั้งอยู่แล้ว ผมสามารถ install จากที่นี่ได้เลยนะ ผมก็จะรู้ว่าผมมีซอฟต์แวร์อะไรติดตั้งอยู่บ้าง แล้วผมอยากได้ซอฟต์แวร์ใหม่ก็มาที่นี่นะ ผมสามารถ search ก็ได้ หรือเลือกตาม category ก็ได้ แล้ว Office Sound Video Theme เนี่ย Sound Video มีซอฟต์แวร์อะไรบ้างที่เกี่ยวกับ Sound Video ก็จะมี list ไว้ให้ อยากได้ตัวไหน ใช่ไหม Camera Monitor สมมติอยากได้ตัวนี้ อยากจะรู้ว่าตัวนี้คืออะไรก็ลองดูก่อนว่ามันคืออะไร สนใจก็กดติดตั้ง มันก็ติดตั้งให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ โอเค ส่วน File Explorer ก็จะเปิดมาก็มี Home Folder Desktop Document Music อะไรเงี้ย มันจะมีให้เรียบร้อย กด Home Folder ก็จะเห็นว่า มันก็จะแบ่งเป็นโฟลเดอร์ มี View Icon View List View Compact Compact View ครับ ก็จะมีหลาย View นะฮะ วิธีใช้ก็เป็น point and click นะฮะ เป็น Windows เหมือนกันกับที่เราใช้ Setup ต่างๆ ก็อยู่ที่นี่นะฮะ Setup Keyboard Setup Shortcut Key Main Menu มี Help มี Support นะครับ เล่นเบราว์เซอร์ได้ ฮะนี่คือ Firefox ใช่ไหม มันจะจำไว้ว่าเราเล่นอะไรไว้ Dictionary ก็มีนะครับ สมมติว่าผมจะหาคำว่า test เนี่ยการทดสอบการทดลอง ค่อนค่อนข้างดีนะครับ เผอิญผมติดตั้ง environment ที่เป็นเมนูภาษาอังกฤษไว้นะครับ แต่จริงๆใช้ภาษาไทยได้ดีมาก นี่มีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะ Keyboard Switching เลือกไทยพิมพ์ไทยก็ได้ ครับ ใช่ไหมฮะ มี Dictionary ไทยอังกฤษให้ มีปฏิทิน นะ แล้วถ้าจะ shutdown ก็ที่นี่นะ ก็จะเลือก option ว่าจะ lock screen shutdown hibernate hibernate ก็ได้ restart หรือ shutdown ก็ได้ ครับ ครับ เห็นไหมฮะเราสามารถเล่น Ubuntu พร้อมกับ Windows ข้างล่างนี่คือ Windows นะฮะ นี่คือ Ubuntu เล่นไปพร้อมๆกันได้นะครับ จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ